ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย เอ้ย มันหน้าตาแปลกๆอ่ะ เหมือนหัวใจคนเลย เหมือนตับ อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย นิ่มๆ ไม่กระดุกกระดิกเหมือนมันตายอะเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ ตอนแตะตัวมันแรกๆอ่ะ มันพ่นน้ำออกมา น้ำออกมาเป็นสีม่วงๆเหมือนเลือดเลยอะนี่ตกใจมากเลย ดูดิ ข้างในมัน อะไรก็ไม่รู้นี่ เรียกไม่ถูกไม่กล้าจับ กลัว กลัวก็กลัวนะเนี่ย อยู่คนเดียวด้วย เอา เฮ้ย เสียว เดี๋ยวขอเอามันขึ้นมาดูอีกทีแล้วกัน เป็นยังไง ตับชัดๆเลย อืม ไม่มันก็ยังไม่ตายนะ มันก็นุกกระดิกอยู่อะ อุ้ย ไอเนี่ยคงเป็นท้องมันอะ หรืออะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็คงเป็น ไม่รู้อะ หลังมันหรือเปล่า หรือว่าท้องมัน ว่ามันเดินยังไงเนี่ย โทรถามแฟนละ แฟนบอกว่ามันมีชื่อว่า babosas de mar ก็ไอ้ทากทะเลอ่ะ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเนาะ ดูดิมันเดินละ เดินใหญ่เลย ตอนไปเกาหลีอ่ะ เคยเห็นอยู่แต่มันตัวเล็กอ่ะ เท่าประมาณหัวนิ้วโป้งอ่ะ มันวางอยู่ในจานเนาะ คนเกาหลีเขากินอ่ะ ไอ้ทากตัวเนี้ย ทากแบบเนี้ย ตัวมันเล็ก อุ้ย ไอ้นี่ตัวใหญ่มาก แฟนบอกว่าตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ย เข้าใจละ จริงมันไม่น่ากลัว ไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอกจับได้ แต่อย่างว่ากลัวเนาะ เดินไป เดินไป